กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังช่องบ่าวนาบ้านนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวนาบ้านก็มีข่าวสารหมอลำมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับของวง แพรวพราว ฟินแลนด์นะครับซึ่งน้องเพลงนี่ก็เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนั้นบ่าวนาบ้านก็เคยลงคลิปของน้องเพลงซึ่งตอน แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับโตมาเข้าวงนะครับซึ่งผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คุณแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็ได้ให้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งเพลงให้น้องเพลงพิมพ์ลดาร้องนะครับเพลงนั้นก็มีชื่อว่าฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับ สำหรับ ฮอยใจบั้งไฟแสน กระแสมาแรงอีหลีครับพี่น้องติดแฮชแท็กอันดับหนึ่ง เก้าวัน ตอนนี้ก็เรียกว่าขึ้นมายืนอยู่แถวหน้าวงการหมอลำนะครับพี่น้อง เรียกได้ว่าตลอดเวลาหลังจากปล่อยเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนออกมา ชื่อของน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์ถูกพูดถึงแพร่หลายเรียกได้ว่าสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ซึ่งในท่อนจังหวะลมล้มลม ท่อนนี้ก็กลายเป็นวลีติดหูของคนฟังหลายๆคนนะครับ ซึ่งคนแต่งเพลงนี้ก็เป็นนักแต่งเพลงที่กำลังมาแรง เป็นนักแต่งเพลงแห่งยุคของยุคนี้นั่นก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับหลังจากเก้าวันผ่านไปกระแสเพลงยิ่งแรงขึ้นนะครับตอนนี้ทะลุห้าล้านวิวเรียบร้อยนะครับพี่น้องจ๋าเรียกได้ว่าเป็นสถิติใหม่ของวงการหมอลำนะครับบ่มีผู้ใดเคยเฮ็ดได้มาก่อนนะครับเก้าวันห้าล้านวิวนะครับ บ่าวนาบ้านก็ขอแสดงความยินดีกับ คุณแพรวพราวแสงทองคุณฟินแลนด์แสงทองนะครับและ น้องเพลงพิมพ์ลดานะครับตบมือสดๆพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้นะครับเพิ่นก็มีการไปรำถวายเสียงอยู่หน้าพญาคันคากนะครับอยู่ใน จังหวัดยโสธรนะครับซึ่งเป็นตำนานของ การเฮ็ดบั้งไฟประเพณีบุญบั้งไฟของอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องจ๋า
ฮอดบุญเดือนหกยำฝนตกคำเพนน้องได้ยินสะเอิญจนแต่เจนหนาวคักแท้นอ บ่เห็น ผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลองเดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจั่วจืดบังไปแสนน้องได้ยืนห้องเอ็นแนมเบิ่งแผ่นพื้นก่อนที่ฟ้ามันเสือบ่ได้ศาสตร์ผู้สายอ่อนคำว่าจาฝากแม่น้ำทั้งหาเป่าสัญญาให้เฮาเกิดนา เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่านก็เลยย่านสงสัยคือจังอายจูใส่ตำใจเจ็บคักไหลนอละคักคักไหลพี่ใจลืมน้องเครือของน้องนอคำบอกของเพิ่นพ่อกระเทินอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทมโทมละละลอยลอยไปตกบังใจให้อายลวบลมสั่งหลายเที่ยวเบาเที่ยวจมลงคารมบ่สมคำจา โอฮาโอฮาโอฮาโอ สาวยโสยืนหอยืนห้อง เห็นพี่น้องเสื่องกาบก่อนเดิน ใจสะเทินบ่มีมองมวน ลมทวนทวนเดใจอีนาง ฮักห่างและอยู่กลางส่วนแทน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเขามันหวนใจเหงาหักเขามันหวนให้สายน้ำทวนไหลเลือนไหลลองไหลยาวๆลงสีของน้องของน้องและของน้องของน้องจนลงห้องไม่ส่งเสียงอยากลงเสียงหัวใจบังหนอผูกใส่ทอบังไฟแสนจุดให้ไปหยุดบังใจของอายตั้มหัวใจชายให้มันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
บ่าวนาบ้านนะครับ ได้เห็นตอนที่แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับน้องเพลงถึงบ้านนะครับ กะภาพนั้นยังจำได้นะครับว่าน้องเพลงน่ะครอบครัวของน้องเพลงก็ยังเป็นครอบครัวที่ยังยากจนอยู่นะครับ บ่าวนาบ้านก็ขอขอบคุณแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่ให้โอกาสน้อง และก็หาเพลงดีๆมาให้น้องร้องนะครับ จนถือว่ามื้อนี้อาจจะเรียกว่าน้องประสบผลสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งนะครับ บ่าวนาบ้านก็ดีใจหลายๆครับพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนซอยติดตามส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องเพลงพิมพ์ลดานะครับ ให้สร้างสรรค์ผลงานออกมาอีก ผลงานดีๆ ออกมาให้แฟนเพลงแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากเด็กน้อยคนนี้ไว้ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับเนาะ ก่อนจากกันนะครับบ่าวนาบ้านก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนาบ้านนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ